สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากรนะครับ
ค่ะสนับสนุนโดย
Facebook ครับโอ้สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับและ ID LINE โอสิริ15 ID LINE โอสิริ15นะครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID LINE AJTOP16 ครับนะเข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะครับเข้ามากันได้ครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับผมอาจารย์ท็อปนะครับและท่านอาจารย์โอนะ ผู้มาดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมนะ กดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะครับนะเข้ามากันได้ นะเข้ามากัน เข้ามากันได้นะครับนะสวัสดีครับทุกท่าน กดแชร์กดไลค์นะให้ด้วยนะขอรับ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้สิริกรอภิรัตน์นะคะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมนะครับเข้ามากันได้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้อาจารย์ท็อปนะคะคุณสุชีรานะคะสวัสดีค่ะ
นะเข้ามากันครับ
สวัสดีครับแชร์แล้วอ่ะ ต้องพิมพ์ก่อนไหม
เข้ามากันได้นะครับถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามกดแชร์แล้ว พิมพ์คำว่าแชร์ก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับเพราะถ้าไม่พิมพ์แชร์แล้วผมจะไม่ตอบนะผิดกติกามารยาทรุนแรงนะ มาครับ ถามได้แค่คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์มาให้ครบนะคะ จะตอบให้ค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ แล้วเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู เป็นธรรมทานด้วยนะคะ ใครกดแชร์ได้บุญนะคะ
มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แชร์แล้วบาสทำเรื่องเล่าจะดีไหมครับ
ไม่ค่อยดีครับเรื่องเล่ามันไม่ค่อยสนุกอ่ะ เรื่องเล่าเพราะว่ามันเป็น
อ่านหรือยัง
แฮงแมนถ้าจะฮะ ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยเนี่ย
โอ้อ่านแล้ว
สนุกไหมถ้าสนุกอาจารย์โอทำ
ก็น่าสนใจ
แต่คืนนี้อย่าเพิ่งทำเลยนะทำพรุ่งนี้ดีไหม
ทำไปแล้วโพสไปแล้ว
เอางั้นทำไปเรื่องเล่า
นั่นแหละแล้วเป็นยังไงดีไหม
มันเป็นแฮงแมน ไม่รู้จะพูดยังไงไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ย
ไพ่บอกว่าให้เสียบางอย่างเพื่อแลกกับอีกบางอย่างที่ดีกว่านะแฮงแมนเนี่ยครับความหมายมันเป็นอย่างนั้นนะคะไพ่ใบนี้ อาจจะต้องทุ่มเทหน่อย แล้วจะดีเองในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะณัฐประคันนะคะ ชื่อเหมือนหมอดูเลยนะคะ อันไม่มีแชร์นะคะ คุณณัฐประคันนะคะ แชร์แล้วค่ะดี้ คนที่คุยจะได้คบไหมคะ คุยกันได้อะนะ แล้วคบกันได้ไหมอะ
พัฒนาความสัมพันธ์ได้
แชร์แล้วอันพี่วินมันชอบหนูไหมคะ จริงจังกับหนูไหมคะ
คือเอาแค่ว่าเขารู้สึกดีกับเราไหมแค่นี้นะจบนะ
เขาก็มองเราผู้หญิงเพียบพร้อมนะคะ แชร์แล้วดรีมเขาอยากคุยกับเราอยู่ไหมครับ
ดีครับ
อยากค่ะ บาสคนถามมาในเพจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับไลฟ์สำหรับแชร์นะคะ แชร์แล้วค่ะแป๋วสุขภาพค่ะ
เดอะสตาร์ครับดีครับช่วงนี้
ดีค่ะ ถ้าเป็นโรคอะไรก็จะหายนะคะ แชร์แล้วค่ะแฟนเก่าที่ชื่อเอิร์ธจะกลับมาคบไหมคะ ตอนนี้เขากลับมาคุยค่ะ
มีโอกาสครับ
มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าคุยกันดีๆนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อาส้มนะคะ สวัสดีค่ะ
นะสวัสดีนะขอรับ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม
ไม่ค่อยชอบผมมาปะปก
นะ เดี๋ยว
เอาลงมาแล้วรำคาญค่ะ
มาครับ
สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วเป็นการเงินค่ะ
ไม่ค่อยดีครับเสียครับ พูดตรงๆนะไม่ได้ดังใจอ่ะ
อาจจะต้องเสียเงินนะคะ เสียเงินไปอย่างไม่ค่อยอยากเสีย
อ่า
ปีเสียสวยมากค่ะอาจารย์ออร่านะคะ นี่ไง นี่ ใครอยากได้สั่งได้นะคะ ที่อาจารย์โอนะคะ ขายปีเสียด้วยนะคะ เป็นสร้อยข้อมือ คนนงรู้ตาบุญเรืองเข้ามารับชมขอบคุณครับ อาจจะยังเริ่มอยู่ครับ อะไร อ๋อ เขียนน่ะเหรอ ต้องทุ่มเทหน่อยเขาว่าอย่างนี้นะ พยายามเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะสำเร็จเอง เขียนไปเถอะ เขียนไปมันต้องมีคนอ่านอยู่แล้วล่ะ นะ จะกดไลค์เยอะไม่เยอะเขาก็อ่านกันอยู่แล้วล่ะนะคะ จะให้ดีใส่รูปลงไปด้วยก็ได้ มันจะได้บันทึกอยู่ในเพจนั้นนะคะ นะ เพจสหวิทยาโหรานะคะ ถ้ามีรูปด้วยรูปก็จะบันทึกอยู่ในเพจด้วย
อ่า
มันก็จะอยู่ในนั้นแหละนะคะ เรื่องก็จะไม่หายไปไหน แต่เอาแบบรูปเดียวอะรูปเดียวเราก็บันทึกว่าเนี่ยรูปนี้มีเรื่องอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นแบบรูปแบบจากวงๆหรืออะไรให้เข้ากับเรื่องเรานะคะ
อ่ะเอา
อ่ะ แชร์แล้วค่ะนี้อยากทราบว่าช่วงนี้การเงินจะดีขึ้นไหมคะ
อืม มันก็อยู่ได้อ่ะอืม
สุขสบาย ไพ่บอกว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ การเงินก็จะดีขึ้น แชร์แล้วค่ะส้มการเงินช่วงนี้ค่ะ
ไพ่พระครับ
ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แสดงว่าสวดมนต์แล้วได้เงินนะเนี่ย
อืม
นะคะดลบันดาลให้นะคะ แชร์แล้วนุชเรากับแฟนจะเข้าใจกันมากขึ้นหรือแย่ลงคะ
คือผมดูแค่ว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นไหมคุณตีเป็นสองคำถามทำไมมันเหมือนเด็กอ่ะนิสัยอ่ะ
มีโอกาสพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะคะ
อืม ไอ้ที่ไม่มีคำว่าแชร์จะไม่ตอบนะครับเพราะผิดกติกาไป
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ ให้ครบนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม เป็นไรอะท็อปหน้าบึ้งตึง อารมณ์ดีป่ะ โอ้ยอาจารย์คือจริงค่ะสาธุขอบคุณนะคะเห็นไหมอาจารย์ท็อปเปิดไพ่แม่นมากนะคะ
เมตตามหานิยม
เป็นไพ่ พระสังฆราชเลยทีเดียวนะคะ
เมตตามหานิยม
สวดไปอาการเงินจะดีนะคะแชร์แล้วครับบูมจะได้เงินจากที่ดินภายในปีนี้ไหมครับ
ผมดูแค่3วันครับ
ดู3 วันจะได้เงินไหมจากที่ดิน
ยังไม่ได้ครับ3 วันนี้
ยังค่ะเพราะว่าเราดูแค่3 วันนะคะกรุณามาถามปีหนึ่งใน
ไปดูแบบส่วนตัวดีกว่าครับเสียค่าครูครับนะ
ดูส่วนตัว ใช่เสียค่าครูค่ะ
นะถ้าคุณเนี่ย
ดาวดูข้างหน้านะดูแค่3 วันพอนะ
ไปติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID Line โอสิริ15 ID Line โอสิริ15ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID Line AJTOP16 ครับนะมาต่อ
ไม่มีต่อแล้วค่ะ
มีคนถามเข้ามาเนี่ยทิปอ่ะ
อ๋อแชร์แล้วค่ะทิปจะเจอคนที่รักเราอย่างจริงใจไหมคะ3 วันนี้มีอยู่ค่ะมาเปย์ด้วย
อ่ะเหลืออีก30วินาทีเวลาจะหมดแล้วนะครับมีใครจะถามอะไรเพิ่มไหม
อืม
นะเข้ามากันได้อีกหนึ่งคำถามเท่านั้น นะหมดหนึ่งคำถามนี้ผมไปแล้วนะ
คุณทิพย์อ่ะคุณทิพย์จะเจอคนที่เรารักเราอย่างจริงใจไหมอ่ะมีคนเข้ามานะคะเป็นลักษณะผู้ชายที่แบบทำมาหากินน่ะทำธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแชร์แล้วค่ะเบนซ์จะเจอเนื้อคู่ตอนไหนตอนไหน ดู3 วันนะคะจะเจอไหม
ยังไม่เจอครับ
ระวังคู่เป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรระวังเขามีแฟนอยู่กันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะระวัง แชร์แล้วค่ะนกการเงินค่ะ
ได้จากผู้ชายผู้ประถม
ได้จากผู้ประถมผู้ชายนะคะผู้ชายอายุมากกว่าแชร์แล้วค่ะบุ๋มบิ๋มเรื่องความรักค่ะมีแฟนแล้ว
ดีอยู่แล้วครับ
สดใสนะคะ มีความสุขสดชื่นสวีทวิทวิวนะ
เอาละครับก็หมดเวลาลงแล้วนะ ผมกับอาจารย์โอก็จะไปแล้วสวัสดีครับ มีใครถามอะไรเพิ่มไหม